สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะมา พูดคุยเรื่องรอกให้ฟังนะครับ จากประสบการณ์นะ จากที่เล่นนะครับ ที่เล่นรอกหลายๆตัวนะครับ ก็ มีรอกตัวหนึ่งนะ มีรอกตัวหนึ่งที่เป็น เอาง่ายๆก็เป็นตำนานนะครับ มันเป็นรอกที่ ทุกวันนี้นะครับ ยังใช้กันอยู่เลยนะครับ ยังถามหากันอยู่เลยนะครับ ถึงจะเป็นปีนานแล้วนะ ออกมาหลายปีแล้วนะรุ่นนี้นะ เป็นเจ้า ชิมาโน่ คูราโด้ นะครับ ดี ซี เป็นรอกที่ ทนแล้วก็ถึกนะครับ เล่นได้ทั้งช่อนชะโดทุกอย่างเลยนะ สายโหดๆนะ นี่ครับ เนี่ยจะเป็นตัวนี้แหละ เป็นรอกที่อยู่ในราคากลางๆนะครับ อยู่ หกพัน กว่าบาทนะ เกือบ เจ็ดพัน นะตัวเนี้ย เป็นรอกที่ยัง ยังใช้ดีอ่ะ เอาง่ายๆเลยครับ ใช้ดีใช้ทนเรื่องแบบ ตีก็ไกลนะครับ ตีไกล ตีเหยื่อได้ทุก ทุกเหยื่อเลย ตั้งแต่เหยื่อยาง เหยื่อ เหยื่อยางก็ดี เหยื่อปัก เหยื่อใบพัดนะครับ ยอมรับเลยว่าตัวนี้เป็นรอกที่ทนนะครับ เป็นรอกที่ทน อ่า เฟือง ระบบเฟือง ก็ยัง ยังทนนะครับ ระบบเฟืองดีมากพวกนี้ สำหรับงานโหดๆ เขาถึงถามกันว่าทำไม นะครับ มาถามกันนะครับ ทำไมต้องเล่นคูราโด้ นะครับ ในตระกูลชิมาโน่ สำหรับเล่นงานชะโดนะ เล่นปลาคอกชะโดโหดๆไซส์ ยันสิบอัพอ่ะ ห้าหกโลก็สบายนะครับ รอกตัวนี้รุ่นนี้นะ เป็น อะไรที่ดีนะครับ อะไรที่ดี สำหรับตัวนี้เลยนะครับ ยังมีตัวเจ้า เอนเทเลส ที่ผมเคยเล่นก็ยัง อันนั้นจะเป็นรอกสไตล์ตีเหยื่อ ตีเหยื่อปลอมซะมากนะครับ ตีปลาช่อนอ่ะ ผมจะ ผมจะเอาไว้ตีปลาช่อน แต่เรื่องทน ผมว่าตัวนี้น่าจะอึดกว่า ตัวนั้นมันเป็นรอกคล้ายๆเหมือนรอกฉาบฉวยครับ สวยนะครับ เน้นสวย เน้นตีไกล เน้นหมุนเบานะครับ แต่เรื่องทนอ่ะ ผมก็ว่าถ้าเล่นจริงๆอัดกันจริงๆ ผมว่าตัวนี้น่าจะ work กว่า ใน ใน ในที่เคย ที่เคยเล่นที่เคยสัมผัสนะครับ ตัวนั้นจะเป็นรอกออกแนวแบบดูแลรักษาซะมากกว่านะครับ เพราะว่ารอกมันแพงเนาะ ตัวละสองหมื่นกว่ามันสวยก็ไม่ค่อยอยากจะตีนะครับ ไม่ค่อยอยากจะตกอยากจะตีก็เลยเก็บไว้ซะมากกว่า มันเป็นรอกที่ เลอะเทอะไม่ได้ครับ แต่ในความคิดผมนะ มันแพงไงเราไม่อยากจะลุยไง เราไม่อยากจะตีเอาไปลุยเลอะเทอะมันก็จะดูไม่ดี จะลายจะไม่สวย แต่ สไตล์พี่น้องที่ชอบแบบลุยๆสายลุยสายถึกสายทน ตกน้ำบ้างอะไรบ้าง ตัวนี้ยังยังยังพอยังพอทนนะครับ ยังพอใช้ได้เลยนะ ถึงจะเป็นไฟฟ้าระบบ ดี ซี นะ ผมเคยทำตกน้ำแล้วนะรอกเปิด พอตกน้ำเสร็จปุ๊บผมก็รีบเอามาแกะแล้วก็เปิดตากแดดเช็ดให้แห้งก็ดังเหมือนเดิม ชิปก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับ แม่งมันทนจริงๆ ก็ยังมีนะครับที่ร้านผมยังมีนะสำหรับตัวนี้นะ พี่น้องท่านใดยังที่สนใจที่อยากได้ก็ทักโทรมาทักมาได้นะ ตัวนี้เป็น หนึ่งห้าศูนย์ เอช จี นะครับ เป็นตัวที่ขายดีที่สุด ของเขาเลยนะครับ คูราโด ผมเคยซื้อตัว สองร้อย มานะ เบอร์ สองร้อย มาผมก็ขายทิ้งนะครับ มันตัวใหญ่ หนัก มันหนักเกิน ไม่ ไม่เหมาะกับเรานะครับ พวกนั้นจะเป็นงานแคส อ่า แบบว่าจิกมากกว่า ตัวใหญ่ๆ นะครับ รอกตัวใหญ่จะเป็นงานทะเล งานจิกงานใหญ่ๆซะมากกว่า ตามชายฝั่ง แต่ถ้าบ้านเราเล่นปลาช่อนชะโดแค่นี้พอแล้วเบอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ มือจับแข็งแรงนะครับ มือจับมันแน่น มันใหญ่ มันจับถนัดไม้ถนัดมือนะครับ สำหรับปลาที่เราต้อง งัด แล้วทรงรอกอ่ะ มันจับอุ้มเต็มมือใส่คันไปแล้วมัน มันแน่นครับ เวลาวัดปลาเงี้ย วัดแล้วก็จับทรงอ่ะมันแน่น สำหรับรอกตัวนี้นะที่ผมเคยเล่นนะ เพราะว่าผมเป็นคนมือใหญ่นะ มืออ้วนๆอ่ะ มันจะจับอุ้มๆมันพอดี มัน smooth ไปหมดนะครับรอกตัวนี้ โอเค พี่น้องท่านใดที่สนใจก็ยัง ยังมีนะครับ ทักมาได้เลย นี่เอามาเล่าให้ฟังนะครับ ไม่ใช่โฆษณาขายนะ เอา เอาของดีๆมาบอกต่อกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ